ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไลฟ์สด อี พี ที่สองของหมอลำขวัญใจแฟนๆใครได้ดูบ้างนะครับ อี พี สอง เป็น อี พี ที่แบบว่าเราทำแบบสไตล์แบบง่ายๆก็คือพูดง่ายๆเนาะคือหลายๆคนยังไม่มีชุดเพชรยังไม่มีชุดร้องเพลงฉะนั้นอ่ะเราก็เลยคิดโจทย์ อี พี ที่สองว่าให้เด็กเนี่ยเตรียมชุดมาเองได้นั่นก็คือเราก็เลยทำเป็น อี พี ชื่อ อี พี ว่าหมอมีอย่างเป็นทุนนอกจากใจคนบ้านๆก็คือเป็นสไตล์แบบอีสานอีสานสไตล์แบบชาวไร่ <coughs> ชาวไร่ชาวนาแบบที่ทุกคนเห็นนะครับก็เลยออกมาเป็น อี พี ที่สองน่าจะดูกันไปแล้วเก่งไม่มีเวลาถ่ายให้ดูแบบเบื้องหลังเลยเพราะว่าเอาตรงๆคือเราอยู่หน้างานนะครับแล้วก็ควบคุมการแสดงทุกๆอย่างเลยไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะครับแต่ว่าก็จบไปแบบสมบูรณ์แบบนะครับก็ดีใจที่ทุกคนให้ความร่วมมือทุกคนที่แบบว่าเข้ามาซ้อมเข้าบ้านมาซ้อมสอง สองวันแล้วก็ทำการแสดงได้เต็มที่นะครับแล้วก็วันนั้นก็คือดีโชคดีตรงที่ว่าฝนไม่ตกด้วยนะครับก็ดีใจมากๆเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเวทีนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้เริ่มทยอยแบบเก็บเวทีนะครับเพราะว่าจะใช้สถานที่ในการทำกิจกรรมก็คือเด็กๆก็จะเข้าบ้านพักแล้วก็จะซ้อมใช้ลานตรงนี้ในการแบบว่าซ้อมเต้นนะครับซ้อมเต้นแล้วก็เป็นลานที่จะใช้ในการพูดคุยการประชุมกันเป็นลานรวมพลพูดง่ายๆนะครับก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบหกนะครับหลังหวยออกไปแล้วนะครับก็มาอัปเดตก็คือว่าอ่าก็ยังไม่มีการไลฟ์สดจนกว่าจะก็คือเป็นการเข้าบ้านพักเลยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามหมอลำขวัญใจแฟนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องในเรื่องของตัวศิลปินเองนะครับแล้วก็ตัวน้องๆแดนเซอร์เองก็จะเข้าอันนี้เก่งก็ยังไม่เห็นหน้าแดนเซอร์เหมือนกันนะว่าแดนเซอร์จะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับก็ก็จะประมาณนี้ทุกคนอันนี้คืออยู่ใต้เวทีนะครับเวทีก็เดี๋ยวเราก็จะทยอยเก็บพรุ่งนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับใช้สถานที่ในการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็จะอัปเดตอีกทีนึงก็น่าจะช่วงเข้าบ้านพักแหละทุกคนน่าจะได้เห็นความการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการซ้อมนะครับการซ้อมการแสดงต่างๆสคริปต์ปีหน้าเนี่ยก็ออกมาเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับครูกับทีมชุดอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปในแนวทางไหนเนาะ <laughs> ตอนนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกทุกคน นะครับ จะเป็นบรรยากาศอยู่ บ้านพักสำนักงานนะครับ สิ่งที่จะก่อสร้างเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของห้องน้ำนะครับ ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนห้องน้ำได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ห้องน้ำเรามันไม่พอทุกคน เพราะว่าบ้านหลังข้างเข้ามาอ้อมอ้อมรั้วละเห็นไหมอ้อมลวดหนามคือเขาไม่ให้ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ ปกติพื้นที่ตรงนี้จะให้น้องๆ เด็กๆนอนนะครับ แต่เจ้าของบ้านเขาไม่ให้ใช้แล้วก็ไม่ให้เช่า ไม่ให้ใช้และก็ไม่ให้เช่าด้วย นะครับ ฉะนั้นก็ขอสปอนเซอร์สำหรับ ใครที่อยากสนับสนุนนะครับทำ ห้องน้ำนะครับ เพราะว่าห้องน้ำมันไม่เพียงพอนะครับ ห้องน้ำบ้านหลัง บ้านหลังใหญ่ก็ มีไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมนะครับ ห้องน้ำแต่ว่าพูดถึงตอนซ้อมเราก็จะเช่าบ้านให้ให้ทีมงานอยู่แล้วแหละ ก็น่าจะ มีห้องน้ำที่บ้านเช่า ส่วนส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนรวมมากกว่าเวลาคนมาซ้อมเนาะแต่ว่าแต่ว่าห้องน้ำส่วนตัวก็คือจะอยู่บ้านเช่าของใครของมันอยู่แล้ว นะครับ ใครที่ เจ้าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็สามารถเป็นสนับสนุนสปอนเซอร์ ห้องน้ำได้หรือจะสนับสนุนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเงี้ยได้หมดเลยนะครับเนาะก็ฝากหมอลำขวัญใจแฟนๆไว้ด้วยวันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ